สิบสามสี่ปีแล้วบ่
สิบสองเนาะ
สิบ สองสิบสามเลยมา
สิบสาม
ตุลาสิบสามปีแล้วลูกเราพี่น้องเลยตอนนี้ไอ้พวกจะปีละ
มันมันสองพันสิบสองบ่
ไม่ใช่
นิดนี่
เออสองพันสิบสองแล้วพอดีสิบสามปีเดี๋ยวนี้เนาะ
นิด ที่นิด เป็นสองพันสิบสอง
โอ้นี่ก็เป็นเช้าแล้วที่เอาผัวแล้วเนาะของเราเนี่ย
อืม
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
ค่อยสามสิบหก
แต่กี้เจ้าเอาเมียคนแรกอุ้ยคนเดียวแหละเนาะแต่ข้าเกิดมานี่มีเมียคนเดียวแล้วก็เลิก
อืมมีเมียคนเดียว
แม่ของลูกนี่จักจักปีตอนนั้นเจ้าเอานะเจ้าเองนะสิบเจ็ดบ่
สิบแปดมั้ง
น้อยอีหลีไรน้อย
สิบ
บอด
อืมสิบเจ็ดสิบแปด
แปด
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะหายไปสามสี่มื้อพี่น้องเบาลิก็หายไปสามสี่มื้อพี่น้องเอ้ยฟ้าวกู้เข่าแน่เพราะว่าฝนมันตกเลยเลยเดือนที่ฮอดปีใหม่แหละพี่น้องยังตกบ่ละพออยู่ได้ฝนนะมื้อนี้ก็มุงหลังคาพี่น้องเนาะเอาสีฟ้าเพราะว่าสีเขียวก็ช่างเขาเอาสีเขียวช่างเอาสีเขียวปัญหาทั่วตลาดบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะมีตั้งแต่สิบแผ่นนะเลยเอาสิบแผ่นน่ะนะมาเฮ็ดผาพี่น้องที่จริงเขามักสีเขียวได้เพราะว่าหลังคาเขาน่ะมันสีเขียวเด้ทั้งเทิงกันน่ะแล้วเขาจะได้สีเขียวเนาะพี่น้องหลังคาเขาก็มักสีเขียว มันแบบว่ามันเข้ากับธรรมชาตินะแต่ว่าเขารอบ่ได้เนาะเขาขึ้นโค้งขึ้นหยังไว้ล่ะเขารอบ่ได้เป็นเป็นอาทิตย์ผู้ใดเขาเว้าเขาสิเอาเข้ามาเนาะแม่นอยู่กันเฮาเขาไปซื้ออยู่ตัวเมืองสวรรค์อะไรแม่นพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเมื่อวานนี้เขาไปมันค่อนข้างอยากแรงแล้วนะแล้วก็มันก็ไกลแน่เนาะพี่น้องก็เลยสีผ้าก็คุณภาพทำกันเนาะก็เลยได้พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเงินของเอื้อจูลี่ได้เพิ่นซอยเฮานี่พี่น้องซอยหลังคาเพิ่นซอยหลังคาเฮาเนาะขอบคุณขอบคุณเอื้อจูลี่เด้อซอยหลังคาน้องนุ่งขอบใจหลายๆเด้อเอื้อเด้อขอให้เอื้ออยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าสิได้ความไข่อย่าสิมีเด้อเอื้อเด้อแล้วก็มีโดนนัดเนาะพี่น้องเอามื้อนี้เฮาก็เฮ็ดหลายคนพี่น้องมีอ้ายอ้ายสามคนไอ้บอสแล้วก็ไอ้จานแล้วก็ไอ้เวียงเนาะแบบว่าไอ้เฮาแล้วก็มีไอ้อีกผู้หนึ่งอยู่สวนยางไอ้เป็กแล้วก็มีน้องชายเบาลิเจ้าหมูเนาะหกคนเหลือหกคนเดี๋ยวนี้พี่น้องเนาะพ่อก็บ่ยังแล้วตอนนี้เหลือก็ต้องเบิ่งแย่งกันเองแบบนี้แหละพี่น้องเอาบ่ได้จ้างได้นี่แต่ว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยผมเห็นเฮ็ดบึบบับบึบบับแล้วก็แล้วเนาะไปเบิ่งน้ำกันพี่นี่นะเลยเขาก็สิเทพื้นตัวนี้เขาก็สิใช้กังสีนะอัดเฮ็ดผาเอาเนาะพี่น้องเนาะก็งามอยู่แล้วพี่น้องผสมคอกงัวคอกควายนี่แหละมันงามกูว่าขนาดเทพื้นเขาสิเทพื้นเขาสิสั่งดินทรายมาเทพื้นเบิดงบประมาณก็หลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยคันบ่เฮ็ดมันบ่ได้จอดรถคันเฮาเฮ็ดไว้จอดอย่างเดียวเฮาผัดย่านแบบว่าหมูมากาไก่บ่งัวควายมาชนเนาะพี่น้องแม่นอยู่เฮือนเฮามันมีหัวก็ตาม อืมที่เถอะนี่นะพี่น้องสีฟ้าบ่ได้สีเขียวเลยเอาสีฟ้าใจอยากได้สีเขียวก็บ่ได้ดอกพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วก็ตอก
น่ะเบิ่งนี่ต่างกามันสีเขียวเด้เอ้านี่
ปูอยู่นอก
มื้อนี้อยู่กับอันอาจารย์พี่น้องเนาะสบายดีอาจารย์
สบายดี
เด้เรามาตอน
พาลุงจาน
แม่นตอนพ่อเราป่วยเนาะ
อ่ะสบายด
สบายีดี
แต่ล่อขึ้นแท้นี่
แม่นอาจารย์มาตอนพ่อ
ต้องมานั่งอยู่พี่
ที่เห็นอยู่
มันมันจอนแสง
เลื่อมปะ
เอาแต่เอาเอาเลือกวางนั่งเลย
อืม เพื่อจะได้เห็นเราเนาะเรามาแต่
นั่งครับผม
เอฟซี
ไทย
อาจสิจื้อได้
นั่งบ่
ตั้งปะ
นั่งทันละนั่งทันละคุณนั่ง
เอฟ ซี อาจสิจื้อเอฟ
เออย่อม
ซี อาจสิจื้อได้เนาะพี่น้องเนาะแต่กี้เฮาถ่ายคลิปเราอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เรามาแต่กรุงเทพใหม่ๆ
บ่ไหม้ไปแล้วนะสองอาทิตย์แล้วเนาะ
โอ้ไม่ไว้มาตอนพ่อเออ
เดือนหนึงละ
เลยเดือนแล้วบ่
เดือนเดือนกว่าเลยดิ
โอ้มาได้เป็นเดือนแล้ว
อืม
หัวยังโหล่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
รวนแล้วบวชน้ำพ่อได้
ใส่ปวดหมวกมึงดู
บวชน้ำพ่อได้
เอ
อืม
บว
า
เรามาบวชน้ำพ่อพี่น้องเนาะก็คือ
ชแล้ว มาก็ตอนพ่อกับยังมีชีวิตอยู่ได้เราไปหับเอาอยู่ด่านเขาเด้
พ่อได้แล่นไปหามเอาเนาะ
พ่อได้เป็นผู้ไปหับเอา
แบบเจ้านี่ไปกรุงเทพยักปีแล้วไอ้ผม
ก็ได้ประมาณ
ตอนนั้นนะ สามปีป่ะ
สี่ สี่ปีมั้ง
เมื่อกี้เกิดแล้วบ่ซี่เมื่อกี้ยังบ่ฮอดสี่ประมาณสามปีเนาะ
อืม
เออไปแต่อินเดียยังน้อยเนาะ
แต่ว่ามันมันสี่เทื่อปีใหม่เด้
นี่คือปีใหม่ในชาย
เนาะสี่เทื่อปีใหม่เลย
สามนั่นน่ะสี่
เมื่อกี้ยังบ่ฮอดสี่ปีเด้พวกเมื่อกี้เกิดแล้ว
ที่เกิดแล้วคือโต
เฮาจนเฮ็ดเฮือนหลังนี้แล้วล่ะเนาะเฮือนหลังนี้กำลังเฮ็ดได้สามปีปลายนี่เด้ของเรานี่ถือว่าหึงแฮงแล้วเนาะไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นเฮิงเติบเนาะ
โดนอยู่
เฮ็ดงานหยังอะน่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่
โอ้ เป็นพ่อค้าขายเผอ
ก็
หัดนิ้วอะมันเพยังนิ้วอะนะ
ว่าว่าสิเอาเมื่อพันสายไฟให้นิด
เออคือบอกเป็นก้อเมื่อเนาะ
อันเนี้ย
อ่ะ
เออมันหน่อยดิ
โอ้
ว่าสิเอามาพัน
ย
ก็แตเลือด
หน่อยๆนะ
เลือด
โบแล่นดำปื้อแล้วนะ
เลือดไปได้ระวังนิ้วขาดได้
โอ้แม้นไม่ได้แน่นปานนั้นดำนี่มันดำยางไหมใช่ดอก
เออเออเออแล้วชูมือนี่โสดบ่มือนี่หรือบ่ได้
โสดและชั่วโมงนี้
โอ้ยนี่แหละพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้ไปกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเราเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีไปกรุงเทพอยู่สามปีสี่ปีพี่น้องเนาะนี่แหละสังคมก็ให้โอกาสคนเฮาเนาะไอ้เบาลี่นี่แต่กี้เป็นแบบไอ้เทิดนี่ได้เนาะ
บ่ได้
แบบเดียวกันนี่นะ
เป็น เป็นแบบอันไอ้เทิดนะไอ้เทิดเราขยันได้กับมือนี่
ไอ้พวกกันแล้วไปนี่กบบ่ได้มีวังขังไหนแต่กี้นะ
บ่แม่นว่าบ่ขยันเนาะมีแต่ไปแบบบ่คือหมู่ซื่อๆนะ
เออขยันแห้งใดไอ้พวกตะกี้นะ ไปแบบบ่คือหมู่เลยเลย
เออ
แต่เลยอันไผภาคน้ำเจ้าน้ำนายแล้วก็สองเดือนแล้วก็ออกมาออกมาแล้วก็ไปกรุงเทพเลย
แม่น
เนาะ ชูมือนี่ยากคักแล้วบ่ชูมือนี่
ยาคักแล้วยาตั้งแต่โดนเลยไปก็บ่ได้เออไปก็บ่ได้
ตั้งแต่ไปผู้ อันเด
เกี่ยวข้องเลยนะ
นี่แหละพี่น้องเนาะ
เหตุงานเหตุการณ์ก็อยู่นำเอื้อยนั่นแหละผู้นั่นแหละอาศัยเอื้อยผู้อยู่หุ่นนำเอื้อยกับพี่อ้ายเออป้าน้อยนี่
แม่นพี่น้องได้ป้าน้อย เคยแบบว่าหลังจากอัน
แรก
นั่นแหละมีชู้มีแฟนอยู่บ่หรือว่ากลายเป็นกระเทยไปเลย
ๆอ๋อก็ตินไปอยู่ อาจจะบ่เว้าบ่เว้าถึงเพิ่นนะ
<laughs> เออแต่ว่า
เออ
ก็มีชู้มีแฟนอยู่เนาะบ่
แม่น
บ่แม่นว่าเป็นกระเทยไปเลยย่านว่าแล้วเป็นกระเทยไปเลยหั้นนะ
อ๋อ
จังบ่มีลูกมีเมียแบบนี้ ซุมื้อนี้เด้มีแนวในใจอยู่บ่
หึ แนวในใจไว้ได้
เรื่องผู้สาวผู้แซ่นี่แล้ว
โอ้ ก็เบิ่งๆไปเรื่อยอยู่
เออ แบบคาดว่าในอนาคตนี่คิดว่าเอาลูกเอาเมียแล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่นี่หรือว่าได
คิดว่าคันเอานี่
มาเฮ็ดนาโคกแล้ว
ว่าสิไปหาเจ้าก่อน
ไปหาเงินก่อนบ่
ไปหาก่อนบ่
นะ มันยังทันได้มีแบบ
เป็นรักเป็นทานเนาะ
มันเป็นหลักเป็นฐานนะ
นี่แหละชีวิตเจ้าเสียรักเด้
ตามคุยคุยเบิ่งคู่มือนี่นะแล้วมันสิคือว่า
อ๋อ
ชีวิตเจ้ามันเสียรักเสียรักก็เจ้า
เออมันเสียหลัก
เจ้าก็เลยต้องได้ตั้งรักใหม่คือว่า
แม่น
แหละ
ลูกใหญ่เบิดละลูกก็สามคนเนาะ
แม่น ลูกก็ใหญ่เบิดเด้
ผู้หล่าก็เป็นชาวแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ จักปีแล้วผู้หล่าสิบสามสี่ปีแล้วบ่
สิบสองเนาะ
สิบ สองสิบสามเลยมา
สิบสาม
ตุลาสิบสามปีแล้วลูกแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ไอ้พวกจะปีละ
มันมันสองพันสิบสองบ่
ไม่ใช่
นิดนี่
เออสองพันสิบสองแล้วพอดีสิบสามปีเดี๋ยวนี้เนาะ
นิด ที่นิด เป็นสองพันสิบสอง
โอ้นี่ก็เป็นเช้าแล้วที่เอาผัวแล้วเนาะของเราเนี่ย
อืม
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
ค่อยสามสิบหก
แต่กี้เจ้าเอาเมียคนแรกอุ้ยคนเดียวแหละเนาะแต่ข้าเกิดมานี่มีเมียคนเดียวแล้วก็เลิก
ค่อย อืมมีเมียคนเดียว
แม่ของลูกนี่จักจักปีตอนนั้นเจ้าเอานะเจ้าเองนะ สิบเจ็ดบ่
สิบแปดมั้ง
น้อยอีหลีได้น้อย
สิบ
บอด
อืมสิบเจ็ดสิบแปดนะ
แปด
น้อยได้เฮายังเอาเช้าเช้าปีเช้าสองปีตอนเขาเอา เช้าสองปีตอนเขาเอานะ เออเด็กเด็กน้อยเติบได้ตอนนั้นนะ ไล่เบิ่งสิบแปดกับช้ำมอเตอร์เต้เดี๋ยวมันบ่ซ้ำครับ
เออไปสิทำทำ
มอเตอร์เต้นี่แหละ
ทำมาแต่ถ้ามีพันเดี๋ยวนี้แหละจะว่า
เนาะ อืม
เนาะ
อืม
ทำกับหมอเชมหมอเชิมนี่
เออมาเชมนี่แหละ
เนาะ
แต่หมอคอมนี่
เออ
ตอนนั้นเนาะ
นั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็ได้ลูกนำกันสามคนแล้วก็เพิ่นบ่เข้ามกเข้าใจกันแล้วก็เลิกกันไปอย่างโดยดี แล้วต่อมาก็ชีวิตเสียรักเสียรักแล้วก็มาตั้งรักใหม่ตั้งรักใหม่ก็ไปกรุงเทพอยู่สามปีสี่ปีบัดนี้แล้วก็มามาอันเบิ่งพ่อป่วยแล้วพ่อก็เสียชีวิตจากแล้วก็เลยยังไม่ได้ไปอีกบัดนี้เนาะ
อืม ยังยังก็เลยพากัน
มาลืมเวียก
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำยังเมี่ยนมาเฮ็ดนี่น้ำน้องนี่แหละ
โดนบ่คาดว่าสิไปอีกบัดนี้
ก็เฮ็ดบุญน้ำพ่อแล้วพุ่นแหละว่านะคันเฮ็ดน้ำพ่อไว้ก็
โอ้ก็พังเบิ่งบ้านเบิ่ง
ฟังเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นแล้วเวียกแล้ว
อาจจะประมาณสองอาทิตย์บ่สิประมาณนี้แหละ
งานนี่แหละเนาะ ประมาณนี้แหละ
เออแล้วบุญก้อนบัดนี้เนาะกระเทินอยู่แล้วเด้
แล้วบุญกระเทือนแล้วเด้มันเพื่อเราเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังแน่เนาะมันก็สิแจกพ่อแล้วก็เลยไปบัดทีอยากมาอีก
กันบทแจกแล้วเนาะ
แม่นไปละเดือนละใจนี่บัดทีขึ้นอยากมาอีกแล้ว
โอ้เจ้าพี่น้องเลยนี่ล่ะ
มันไปเลยก็คือบ่คักบันไดนะมันเฮ็ดบุญน้ำพ่อตัวเองก็
ชีวิตของ บ่าว ทุก ชีวิตของบ่าวพุกก็ก็คืออันไปพอได้หาเงินกุ้มตัวเองแล้วก็ฝากให้ลูกแน่ให้แม่แน่ให้พ่อแน่ล่ะพี่น้องเนาะเดือนเดือนมีเดือนบ่มีแล้ว
อืม แม่นหั้นแหละ
ต้องเข้าใจอยู่พุ่นมันก็เป็นการเสี่ยงดวงคือกัน
เป็นดวงคือกันรายได้มันก็บ่หลายเนาะ
อ่า ถือว่าทำพระเอกแล้วนะนี่เนาะบ่าวบอส
แม่นถือว่าหล่อหลายคุมื้อนี้
แม่นถือว่าทำพระเอกแล้วตามตามสังเกตนี่เพราะว่าบางคนเสียรักแล้วกลับตัวบ่ได้ก็มีนี่เพิ่นกลับตัวได้พี่น้องต้องนี่ก็ฝากถึงสังคมที่ว่าอันนั้นสังคมให้โอกาสเสมอเนาะบ่าวพุก
แนวนั้นแหละสังคมเพิ่นบ่ทอดทิ้งคน
เสียรักไหมเนาะ
เสียหลักดอก
เสียรักเฮ้ย
เสียหลักบ่
แม่นคนเสียรักเฮ้ยนี่ละดีใจนำที่นั่น
คนทำผิดแล้วคิดกลับใจสังคมย่อมให้โอกาสเสมอแหละคิดว่านะสังคมเพิ่นแฮ่งอยู่แล้วนะ
สังคมมันหักแพงกว่าเดิม แล้วคาดว่าหึงปานใดสิเอาเมียอีกนี่
อืมบ่เฮิงดอกคัน
คันมีผู้เอานะ
ผู้คิดคันมีผู้เอานะ
อืม
อืม
อยากได้หรอพ่อคาดว่านะ
ก็คิดอยู่
เออ
แสดงว่ามีคนในใจแล้วได้นี่เนาะ
แม่
แล้วอัน
สมมุติว่าคนในใจเบิ่งคลิปนี้นี่สิเว้าว่าได้กับเรานี่
หือ
สมมุติอันกระเจ้าเอิ้นขะดองแพงนี่แต่เฮาสิเอาเงินได้ใช้มาแต่งบัดนี้
โยก็รู้จักแหล้วเนาะมันแพงหลายมันก็บ่ไหวแล้วเราก็ได้
อืม
เว้าง่ายๆซะแพงเท่าใดก็ตามคะแนนยืมห้าสิบเงินห้าสิบพันจะว่าดีเด้อ
อืม แม่น
ว่าดอกเนาะลุงพุก
แต่อืม แพงจั่งใดก็อย่าอันนี้มันเป็นยื่น
หน่อยเนาะ
น้อยบ่หลายนี่โอเคแล้ว
เงินจากสิบล้านแบบนี้ห้าล้านแปดล้านแบบนี้เนาะ
อืมแนมหมู่ฮักแพงเรานะเนาะ
โอ
มัน้
สงสัยแล้วมีผู้สาวแล้วพี่น้องเอ้ยยังดอก
จาก ประสบการณ์ชีวิตผ่านมานี่ว่าเสียหลักไปเสียหลักอีกแบบนะบ่แม่นได้ว่าเฮ็ดบ่ดีแบบเก่าก็เสียหลักอีกแบบมันหลายแนวเสียหลัก
อืม
อื คนเฮาน่ะคันยังมีชีวิตอยู่ต้องมีสิ่งที่ผิดพลาดถ้าตายแล้วบ่มีวันผิดพลาด คนน่ะมีชีวิตอยู่นะ ขนาดงัวนะยังล้ม ยังสี่แข้งแล้วงัว
อืมสัตว์สี่ขายังฮู้ประหลาดเพิ่นว่า
นี่แหละเพิ่นว่าว่า แต่แนมเขาตั้งใจนะอยู่ใส่ก็ได้ ถือว่าเจ้าเก่งไหนคู่มือนี่ เนาะ
อืมเก่งแฮงรู้สึกภูมิใจขนาดน้องนุ่งกะเดี๋ยวนี้นะ
บ่าวบอด เวียกงานทางเวียกทางงาน นี่แหละพี่น้องเปิดให้เห็นชีวิตอีกมุมของบ่าวพุดเนาะ
อืม
ชักเสื้อเองเมื่อวานนี่
ครับ
เว้นเอาเสื้อผู้ชายมาชักพร้อมบ่
ตลอด บ่บ่บ่เสือลูกสาวเสือลูกสาว
<laughs>
ฮุบมาเลย
ให้ลูกสาวแม่สักเนาะ
เจ้าต้องให้ลูกสาวชักเด้อบัดนี้เด้อ
ก็เลยฮุบมาเลย
มือน่ะ อย่าไปซักให้เขาได้เขาลื่งได้เขาลื่งแล้วเจ้าอยู่ใส่เขาก็นำมาซักอู้ดูมัวอย่างเด้อ
ว่าฮุบ ครับจ้ะ
อืม นี่ละนี่ละ อันพังเบิ้งแมลง ได้ยินเขาว่าสิล้มงัวสิแล่นลงไปเบิ้ง
อืม
พอได้มาลาบสู่กันกิน
โอ้
อ๋อนี่บ่นี่ เสียงแซวๆเมื่อเช้านี่บ่
อ่า
อืมได้คอกจอดรถหรือว่าวันนี้
ในคอกจอดรถ
โอ้คักอะลีเนาะ
บ่าวพุด
อืม
สร้างพุดกับสร้าง
เวียง
เวียงเนาะ
แม่น <laughs>
สร้างพุดกับสร้างเวียงบ่ได้จ้างอะไรพี่น้องสิให้อยู่ดอกบ่าวพุดจักเล็กจักน้อยพอเราได้ไปเติมเงิน โทรหาผู้สาว
เออ
อืม
<laughs>
อืม
หากันพี่น้องเนาะ จักหน่อยบ่าวบอสเฮ็ดออกทางนั้นเลย ได้หากันอีกได้นี่ กันบ่าวพุดอยู่หยังวะเนาะ พอได้อยู่ได้คันจ้างเนี่ยเบิดหลายเติบได้นี่เนาะบ่าวบอส
มันก็บ่เป็นล้านแล้ว
สองสามล้านสามสี่ล้านบ่อยู่แล้ว เฮ็ดตั้งสองสามมื้อ
อืม
คันจ้างเขาปฏิคนน้อย นั่นสองคนนี่แล้ว
ได้เฮ็ดช่อยคือเก่าเนาะ
เออ มุนมัดอีกได้พี่น้อยมุนมัดบอนว่า ย่าน
บ่ถึกใจอีกเนาะ
บ่ถือใจเจ้าของ คันเฮาสิบอกหลายก็บ่เป็นบ่ไม้เฮานะมันก็บ่ได้แบบขนาดนั้น มันเด้งเด้ บ่าวพุดเคยเป็นช่างมาก่อนบ่
ก็เคยเฮ็ดอยู่
ตะกี้เห็นภาพเฮ็ดเฮือนสาวแพรอยู่ตะกี้เนาะ
บ่ บ่ถึงขั้นกับเป็นช่างพอพอเฮ็ดได้นะแบบ
อืม ดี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 
ก็เป็นช่างแล้วซ้ำน่ะเนาะ
ช่างพุดเนาะ
เออก็เฮ็ดได้
แบบก่อแบบยังก็ได้บ่นี่
พอได้
บ่าวพุดว่าพอได้ ก่อแบบยังก็ได้ โอ้อีหลี บ่าวพุดนี่
หัวใจ
<laughs> บัดนี้นะ
หัวใจหล่อแฮงลุงพุกของมือนี่เนาะ
ช่ำ พระพุทธพระพุทธองค์บ่เจ้านะ
พุทธองค์พุทธองค์
ว่าปล่อยวางพี่น้องเนาะ
คนหัวใจหล่อนี่เนาะ
เบิ้ง เบิ่งเฮาสินั่นบัดนี้ปรับหน้าดินได้บัดนี้เฮาสิไปยูดินมาให้
คน อายุยังส่ำนี้พอดีอัน สร้างครอบครัวอีกครั้งก็ได้เนาะ
ไอ้พุ่งฮ้อนตัวสี่สิบ
ยัง
สามหก
สามหกสามเจ็ดนี่แหล้ว
อืม
อ่า
เนาะ
แสดงว่าเอาเมียแต่น้อยเนาะ
เนาะสามหก
หนึ่งเวียงสี่สิบแล้วนะมา
สิบหกสิบเจ็ดเนี่ย ลุงเวียงน่ะสี่สิบลุงเวียง
ยังบ่ฮอด
ฮอดแล้ว
สามเจ็ดแล้วอ่ะ
ฮะ
สามหก
โย่สาม
สามเก้า
สามแปดสามเก้าเดี๋ยวจะปีกาย
สามแปดนะ แปดสามเก้า
ไอ้ชุกไอ้ชุกกับเท่าเติมได้ไอ้ชุกก็ได้ อันนั้นก็บอกเกี่ยวขมากอะไรคันผู้หญิงนะ
ก่อนถึงน้อยหนึ่งบ่นะ
สามแปดสามเก้านี่แล้วก่อนน้อยหนึ่งก็ได้เนาะ
ก่อนน้อยหนึ่งอ่ะ
เพิ่นบ่ยอมเท่าว่าเดี๋ยวนี้
วัดได้ล่อแห้งอะไรนั่นแห้ง
<laughs> บัดแล้วจะเอาไอ้ชุกมาสัมภาษณ์พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะมีผู้หนึ่งอีกได้นี่แบบคู่หูเพิ่นนะอ้ายเพิ่นนะเนาะ
อืม
ไอ้ชุกพี่น้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
เพิ่นมักไปรีบผู้สาวน้ำกันดอก สองคนนะเพิ่นนะ เพิ่นไปเฮ็ดงานน้ำกันแล้วไปลิ้นผู้สาวน้ำกันดีดีดี เอฟ ซี เพิ่นเป็นกำลังใจให้ได้นี่เนาะบ่าวบอด
แม่นแล้ว
แม่นแล้วไผว่ามักว่าแม่นแล้วนี่ อืม ดีดีดีจักนาทีแล้วบ่าวบอด
สิบปลายสิบสาม
เออเอาอีกจังหน่อยเนาะ
พอเลยมั้ง
บ่เอาอีกจังน้อยเนาะ
<laughs> ไหว
ขั้นตอนต่อไปนี่เฮ็ดอันนี้ให้มันแล้วได้นี่บ่พูดเด้แต่เฮานะ
อืมเห็ดนั้นจนแล้วพูดเลย จังเห็ดแนวอื่น
เออบ่บ่บ่เฮาฮู้แล้วเฮาสิแล่นไปซื้อเอาตะปูม่วง อยู่พักยา มาตีเนาะแถวเนาะ
มีบ่ตีกะตี
มีหน่อยบอด
มี
ตะปูม่วงเดี๋ยวอะไรไปเอาลิโวป่ะไป
อืมติงขี่รถจักรไป
อย่านะ
เนาะ
เว้าหนา
อืม
แมวหนาเนาะ
แม่นยังไม่ได้สัมภาษณ์บ่บอสเรื่องดาวรถดาวล่างได้นี่ ว่าสู้ซำได้สิผ่านพ้นอุปสรรค เนาะ
ยากเติบนะ
คนเฮาเพราะว่ามันต้องดิ้นรนเด้ ในเมื่อ
เดือนละสิบสี่สิบห้าพัน
ไล่สิบห้าเนาะ
เออเดือนละสิบห้าพันต่อหนึ่งเดือนหกสิบเดือน
เอฟ ซี ว่าอยู่อย่าพาพื้น เอฟ ซี ว่านะ พอดลองเบิ่งจักสองสามงวดก่อนโอ้ย
จังพื้น
จังพื้น
อืม
เริ่มเบิดน้ำมันในถังเขาก็สิเอาคืนแล้ว
เพราะว่ารถนี่มันรถไม่ว่าแม่นอยู่ว่าเฮาค่าคือใช้แต่ค่าผ่อนแบบค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษาเด้บัดนี้เนาะ
อืม
อย่างมันเอาไล่ค่าค่าทั้งค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษาแล้วไล่แค่เดือนละห้าพัน เป็นเดือนละสองหมื่นนั่นเด้เนาะ
อืม
หันยังเจ้ายังไม่ได้กินผัดกะเพราจะเทื่อได้หัน
ยังยังยัง
เมียเริ่มให้อยู่นะนี่
ใครได้เลย
จะดาวรถออกมาบ่ได้กินหมูกระทะจะเชื้อลาวาบา
เออว่าสิดาวรถมาพากันไปกินหมูกระทะวะ เออทำใจแล้วเนาะไอ้พวกสู้ได้เนาะ
แม่นแล้วอืม
ไอ้พวกไปบัดนี้ก็สู้คือกันได้
โฉโฉคือเขา
คันมีผู้สาวแล้วก็ ชวนกันแล้วก็ขอกันไว้แล้วก็ไปหาช่วยกันเนาะไอ้บอด
อืม
แม่นแล้ว
คนเฮาแต่ว่าความเป็นผู้ชายนี่ยังได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ได้อยู่
โอ้ไผได้กับไอ้ชุกนะ
เออ
ฮะจักแล้วนะก็ได้
เอ้ยเอาเอาไว้ชุกมานำพี่น้องเราเบิ่งคลิปนี้แล้วจีมาให้เดาแล้วบอกขวัญเรา
โอ้เพิ่น
เอา ถือว่า อดีตทิ่มไปเริ่มใหม่ กำลังไปได้ดีเนาะ
อืม
บ่าวพุดนี่ก็ถือว่านี่แหละพี่น้องเนาะเอฟ
แม่นๆกำลังเริ่ม
ซี บ่เห็นว่าบ่าวพุดไปใช้บ่าวพุดไปใช้อัปเดตให้เบิ่งแน่เราไปกรุงเทพพี่น้อง แล้วเราเราบ่ได้สัมภาษณ์เรา เราบ่ได้มาง่ายเรามาตอนพ่อเราป่วยนี้ แล้วล่ะพ่อเราเสียแล้วก็ถ้าเฮ็ดบุญน้ำพ่อแล้วก็สิไปอีกเนาะชีวิตของคนเสรัก ก็ใครกว่าอยู่บ้านแล้วลาลิน จักหน่อยห้ามใจบ่อยู่ไปเจอตัวนั้นอีกโอ้ยบ่ได้ได้
มัน
หรือห้ามใจอยู่อยู่บ่
โจ้ มันบ่ได้สนใจดอก
เพราะเขาอยู่กับเวียกกับงานเนาะ
แม่นบ่ได้สนใจดอก
อืม
อยู่ไสมันก็ มีอยู่แล้วคันเรา ไขว่คว้าหามันของแบบนั้นน่ะ
อันใด
มาอีตุบเฮ
ของ
อ๋อ
ที่ผ่านมานะ
ถือว่าบ่าวพุดนี่เราทำใจได้เดียวกับของบ่ดี บ่บอดอึ้งเลยบ่เดี๋ยวนี้
อึ้งแล้วนะโอ้
แม่นแล้ว ฮะ
อึ้งก็อึ้งแน่เบิ่งนี่
อ่ะโอเคป่ะนี่บ่บอด
อ้าวโอเค
โอเคได้นี่
โอเคแล้วคลิปนี้ก็ได้
จากนั้นก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวพุดเนี่ยเด้อบ่าวบอสพร้อมบ่าวลิพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ไปซ้ายมื้อนี้ก็ได้เฮาก็อยู่ลาๆลินๆพุ่นละแล้วมื้ออื่นบ่าวลิเทพื้นแล้วมื้ออื่นพุ่นละบ่าวลิว่าจังสิไป ว่าบ่าวลิเทพื้นก่อนมื้ออื่นสิไปแล้วชื่อไม้อัน แนบมาเลยเลยสิเฮ็ดประตูบ้าน ไม้อันสองเมตรอันเนาะบ่าวบอส
อืม
ซื้อสามมัดเนาะ
อืม
พอบ่จะว่า
แม่นแล้ว
<laughs> ไม่ไม่ลีกนะบ่
แม่น คักแล้วไม้นะมันสองเมตรอะเด้
คักแล้วมา
มันก็สิถึงเลยเด้นั่นน่ะ สองเมตรนะ เนาะ ชื่อหมกล่อพ่อมาใช่เนาะเฮ็ดอันเดียวแบบเปิดออกแล้วว่าเจ้า
มันกว้างเนาะ เห็นอันเดียว
สองอันเนาะ เอาโอเคป่ะนี่มันถึงแล้วเด้
คันนั่นชื่อของล่อมาใช่เฮ็ดอันเดียวเลยแล้ว
จองออกเด้
อ่า
เขาเปิดออกทางพุ่นได้บ่
อืม
เขาเปิดกระพานะบอส อย่าไปเก็บ
มันก็ตันประตูตัวแล้ว
ตามประตูตัวนั้นนะมา
เราอัดก้อนเนาะอยากไข่บาไดจึงอัดก็ได้
เออ บ่เอาทางนี้แล้วเอาทางนี้มันมันอยากอันนั้นนะคันทำบ่พับมาพี่
อย่าเกะกะ อืม
คันเฮาสองอันนะพอดี
สองอันงับเข้ากันนะ
อืม
ยากเนาะ ยากไข
จะเฮ็ดตัวร่องมันยากแล้ว
ได้ใส่กลางอีก
ฮะ ใช้กลางไปได้
ใส่กลางย้อนเฮ็ดมันงับใส่กันนะ
หมดแล้วงับมาใช้กันแล้วเขาก็กระสูบของไว้แล้ว <laughs> น้อยพวกได้คือกันได้น่ะ
ได้แล้ว
ได้
เฮาเฮ็ดย้อนลงมาหน่อยนึงวางมันประกบกันนะพอไปใช้ลอกดิ เอาบาทนี่ จังไดกะไอ้พวกตัดนี่จะขาดเด้อบัดนี้
ฮะตัดตัวใด
เด้อ เจ้าตัดทางกะสีนี่เจ้าแทก
หัน
ครึ่งเลย
ครึ่งเลย อืม
เจ๊เจ๊ประกอบให้เราได้เด้อไอ้บอสเฮาจะเล่นไปเถอะ
เราแห่งเป็นเราเป็นช่างที่
บ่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 ประกอบให้เราเลย
ประกอบตัวไหน
ประกอบ
ประกอบเป็นเจียชื่อแล้วเนาะ
มา
ไม่ลุงงูนะมึงเด้อไปไล่แล้วก่อน
อ่า
อ่ะโอเคบัดนี้พี่น้องเนาะจังใดก็ทั้งคลิปนี้บ่ได้สิขอตัวกันเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง